สำหรับคลิปนี้นะครับผมได้ทำการตามล่า ไอ ดี Free Fire งบ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ มีท่าพันยาเขียวด้วยนะครับ มาดูกันว่า ไอ ดี นี้จะคุ้มหรือไม่ ก็เชิญรับชมคลิปได้เลยครับผม โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deklazyy นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิว ไอ ดี งบ เจ็ดศูนย์ศูนย์ คือผมได้ทำการตามล่า ไอ ดี งบนี้นะครับ และผมก็ได้ ไอ ดี ตัวนี้มาเลย เสื้อเลดบูหัวพระราชา ปืนสไนวินเทอร์เฟี้ยวๆแบบนี้นะครับ ไฮไลท์ของวันนี้ก็อยู่ที่ปกคลิปเลยนะครับ ตามที่คุณผู้ชมเห็นได้เลยนะครับ มาพี่ก็จะมารีวิว ไอ ดี งบ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า แล้วก็สำหรับใครนะครับก็ที่สงสัยนะครับว่าพี่ได้ ไอ ดี นี้มาจากไหนนะครับ พี่จะขอแปะบ้านฟ้าพี่ตรงนี้เลยนะครับผม ใครที่สนใจซื้อก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากขายดีราคาร้อนแรงนะครับ ก็สามารถทักพี่มาได้เหมือนกันเลยนะครับ มาเราจะมารีวิว ไอ ดี นี้กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะไปดูเสื้อผ้ากันก่อนเลยดีกว่านะครับ พี่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเสื้อผ้าของรหัสนี้มีน้อยมากเลยนะครับ เอาเน้นเอาไปปั้นต่อนะครับ เอาไปไปตั้ง <laughs> เอาไปปั้นต่อแบบสวยๆเลยนะครับ ไอ ดี นี้รอกิจหัวขาวมากิจกล้ามทองมา คุณผู้ชมสามารถเติมได้เลยนะครับ มาเรามารีวิวชุด ไอ ดี นี้ก่อนเนาะ ชุดก็จะประมาณนี้เลยครับผม ชุดพระราชาครับผม นี่ นี่จะเป็นชุดนะครับ นี่ แล้วก็หัวจะมีประมาณนี้ครับผม หัวพระราชา แล้วก็หัวคิตตี้ครับผม หัวทรงผม นี่ นี่มีหมวก K นะครับ ไม่ใช่หมวก F นะครับ หมวก K นะครับ หมวก K ในงบ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า แล้วก็จะมี อ่า นี่ครับ ผ้าปิดปากเร็ว ถ้ามีกิจหัวขาวมานะ โห ทุกคนเฟี้ยวๆเลยนะเว้ย ดู กิจหัวขาวมาทุกคนอย่าลืมมาจัดด้วยนะครับ ซื้อไอดีนี้ไปปั้นต่อได้สวยๆเลยนะครับ ดู นี่ครับ เสื้อเลดบูคอเต่าปลอมเอซุด เสื้อบุรีรัมย์ ประมาณนี้ครับผม เสื้อเหลือง เสื้อหลีกนะครับ ประมาณนี้ กางเกงครับผม ที่ไฮไลท์คือมันไม่ได้อยู่ที่ชุดเว้ย ไอ ดี นี้ทุกคน มันไม่ได้อยู่ที่ชุด มันอยู่ที่ท่าทางตั้งหาก ดู ท่าทางวินเทอร์ เปิดตัวเท่ๆแบบนี้ในงบ เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ดู รับชมท่าทางไปพร้อมกัน แล้วก็มีท่าแปลงร่างเฟี้ยวๆแบบนี้ ดู อือหือ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ไม่คุ้มได้ยังไงครับผม แล้วก็ท่าพิเศษไฮไลท์ของวันนี้คือพันยาเขียวนะครับ ดูอีกรอบ ดู ชี้อ่ะ พี่บอกเลยนะว่าถ้าพันยาเขียวตอนนี้หาโคตรจะยาก ในงบที่แบบพี่เห็นนะพันยาเขียวมีคือห้าร้อย เอ้ย ห้าศูนย์ศูนย์ อัพเลยนะครับ พันยาเขียวมี แล้วก็จะมีท่าปีนกำแพงด้วยนะครับ รหัสนี้ แล้วก็มีนี่โดดยางครับผม ดู แต่ไฮไลท์คือพันยาเขียวครับ เท่าที่พี่เห็นนะ มันก็มีไก่พันยาเขียวมันก็สี่ สี่ศูนย์ศูนย์บวก ห้าศูนย์ศูนย์บวกแล้วนะทุกคนแบบหายากมากถ้าพันยาเขียวมีแต่คนอยากได้นะครับ ตอนนี้ ดูโปรไฟล์ประมาณนี้ผม สกินรถ ประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีคือสไนวินเทอร์ครับดูโอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวแบบนี้สไนวินเทอร์เราไปดู stat ของสไนวินเทอร์ดีกว่านะครับ แล้วก็ดูอาวุธในคลังด้วยอาวุธในคลังนี้ก็น้อยหน่อยครับ น้อยไปหน่อยก็เอาเน้นเอาไปปั้นครับสวยๆ ไอดีนี้ ประมาณนี้ครับผมสไนวินเทอร์ อ่า stat ก็จะเป็น damage บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็เจาะเกราะบวกสองแต่ก็จะลดความเร็วเคลื่อนที่ก็นั่นแหละครับ ดาความเร็วเคลื่อนที่สำหรับสไนก็พี่ว่าไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะเลยนะครับผมก็นี่ครับประมาณนี้ครับงบ ไอ ดี เจ็ดศูนย์ศูนย์ มีท่าแปลงร่างเฟี้ยวๆเลยนะครับมาก็ ไอ ดี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใครที่สนใจก็พี่ขอแปะบ้านฟ้าพี่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ผมก็ ไอ ดี นี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ใครดูดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดติดตามบนเด้อคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ